สวัสดีครับผมโปรโมชั่นท้ายปีนะผมได้แบบนี้ไปเลยนะผม1แถม1นะฮะด้ามสั้นนะผมกับด้ามยาวแบบนี้นะผมเหล็กแมงกานีสนะครับผมนะสันหนาๆแบบนี้ใบมีดใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้นะผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมราคานะครับผมกันเองนะฮะนี่นะฮะดูรายละเอียดก่อนนะผม ราคา1แถม1แบบนี้นะผม299 บาทเท่านั้นเองนะผมไม่มีบวกเพิ่มนะผมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผมนะฮะ รุ่นนี้นะผมด้ามจับตัวนี้เป็นยางหนานุ่มนะผมนะฮะส่วนตัวนี้เป็นเหล็กนะผม ความยาวตัวนี้นะผม42เซนนะครับผมนะฮะ ส่วนตัวนี้นะผมยาว65เซนนะผม1แถม1 299 บาทจัดส่งฟรีครับผมใครสนใจกด1ใต้คลิปนะผมหรือพิมพ์สนใจใต้คลิปได้เลยนะผมวันนี้ก็สวัสดีครับ